5 ความลับของซุปไก่สกัดที่คนส่วนใหญ่ยังไม่เคยรู้มาก่อน เพราะเวลาเราพูดถึงซุปไก่สกัด คนส่วนใหญ่จะนึกถึงของที่เราเอาไปเยี่ยมผู้ป่วย หรือผู้ใหญ่ในช่วงเทศกาลต่างๆ จากงานวิจัยตลอด 40 ปีที่ผ่านมา พบว่าซุปไก่สกัดมีความลับซ่อนอยู่เพียบ ความลับข้อที่ 1 ซุปไก่สกัดช่วยให้เม็ดเลือดแดงนำพาออกซิเจนไปที่สมองได้ดีขึ้น เพราะจากงานวิจัยพบว่าเมื่อดื่มซุปไก่สกัดติดต่อกัน 7 วัน นักวิทยาศาสตร์พบการเพิ่มขึ้นของออกซิเจนที่จับกับฮีโมโกลบินในเม็ดเลือดแดง โดยเพิ่มขึ้นบริเวณสมองส่วนหน้าทั้ง 2 ซีก ซึ่งสมองส่วนหน้าเป็นสมองส่วนสำคัญที่ช่วยในเรื่องของความจำ หลายคนอาจสงสัยว่าออกซิเจนที่เพิ่มขึ้นจะส่งผลดีอย่างไรต่อสมองของเรา จากข้อมูลทางวิชาการพบว่าการเพิ่มระดับออกซิเจนในสมองช่วยเพิ่มสมาธิในการทำงานและการเรียน เพิ่มความเฉียบคมในการตัดสินใจ ช่วยให้สมองของเราจดจำได้ดีขึ้น ดังนั้นถ้าเราดื่มซุปไก่สกัดเป็นประจำทุกวันอาจช่วยเสริมสร้างการทำงานของสมองและความจำของเราให้ดีขึ้น ความลับข้อที่ 2 ซุปไก่สกัดช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของสมอง เพราะจากงานวิจัยพบว่าเมื่อดื่มซุปไก่สกัดติดต่อกัน 2 สัปดาห์ ประสิทธิภาพการทำงานของสมองจะดีขึ้น ทั้งในด้านของ cognitive function หรือกระบวนการที่สมองใช้รับข้อมูล เมื่อใดที่ cognitive function ทำงานได้ดีขึ้น จึงส่งผลดีต่อการวิเคราะห์เรื่องต่างๆ เพิ่มสมาธิในการทำงาน ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการตัดสินใจให้กับผู้ที่ต้องบริหารงานหลาย ๆ อย่างในเวลาเดียวกัน รวมถึงในด้านการเรียนและด้านการงาน นอกจากนี้ยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการตอบสนองของสมองได้เร็วขึ้นอีกด้วย ความลับข้อที่ 3 การดื่มซุปไก่สกัดช่วยลดความเครียดและความวิตกกังวล จากการศึกษาที่ผ่านมาพบว่าคนที่มีความวิตกกังวลหรือความเครียดมากเกินไป จะส่งผลกระทบอย่างมากกับสมอง ดังนั้นเมื่อสมองทำงานได้แย่ลง จึงทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานหรือการเรียนลดลง จากงานวิจัยพบว่าคนที่ดื่มซุปไก่สกัดติดต่อกันทุกวัน 2 สัปดาห์ ส่งผลให้สามารถควบคุมความวิตกกังวลได้ดีขึ้น แถมยังช่วยให้สมาธิดีขึ้น ดังนั้นสำหรับคนที่ต้องเผชิญกับความเครียดในชีวิตประจำวัน ทั้งการงานหรือแม้แต่การเรียน จึงควรดื่มซุปไก่สกัดติดต่อกันทุกวันอย่างน้อย 2 สัปดาห์ ความลับข้อที่ 4 ซุปไก่สกัดช่วยเสริมความจำระยะสั้น จากงานวิจัยพบว่าคนที่ดื่มซุปไก่สกัดทุกวันติดต่อกัน 2 สัปดาห์ จะช่วยเสริมความจำระยะสั้นของผู้ที่ต้องเจอกับความเครียดในชีวิตประจำวัน เช่น การอ่านหนังสืออย่างหนักเพื่อเตรียมตัวสำหรับการสอบ หรือการจำข้อมูลเพื่อนำเสนอในที่ประชุม คุณเคยไหมอ่านหนังสือเท่าไหร่ก็ไม่จำ เจ้านายสั่งงานเมื่อ 5 นาทีที่แล้ว แต่จำไม่ได้ทำอะไรย้ำคิดย้ำทำเหมือนจำไม่ได้ว่าทำไปหรือยังนะ ถ้าคุณเคยแสดงว่าคุณกำลังมีปัญหากับความจำระยะสั้น และถ้าคุณลองสังเกตดูจะพบว่าปัญหานี้จะมาพร้อมกับช่วงที่คุณต้องเจอกับความเครียด เช่นใกล้วันนำเสนอผลงานของแผนก ใกล้กำหนดส่งงานที่เจ้านายสั่งไว้ หรือใกล้วันสอบเป็นต้น โดยคุณจะรู้สึกเครียด และความเครียดส่งผลให้ความจำระยะสั้นของคุณแย่ลงโดยไม่รู้ตัว ผลงานหรือผลสอบที่ออกมาจึงไม่ได้ดีอย่างที่คุณคาดคิดไว้ ดังนั้นวัยเรียนที่กำลังใกล้สอบ พนักงานประจำหรือนักธุรกิจที่ต้องการเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของสมอง ควรดื่มซุปไก่สกัดเป็นประจำทุกวัน ความลับข้อที่ 5 ซุปไก่สกัดช่วยให้มีพลังและคลายความอ่อนล้า จากงานวิจัยพบว่าคนที่ดื่มซุปไก่สกัดขนาด 70 มิลลิลิตรจำนวน 2 ขวดทุกเช้าติดต่อกัน 7 วัน ช่วยให้หายเหนื่อยและฟื้นตัวจากอาการอ่อนล้าได้เร็วกว่าคนที่ไม่ดื่มซุปไก่สกัด เพราะซุปไก่สกัดมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระได้แก่แอนเซอรีนและคาโนซีน ซึ่งมีคุณสมบัติในการลดความอ่อนล้าและเพิ่มความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อ และงานวิจัยถัดมา พบว่าได้ผลลัพธ์คล้ายกับงานวิจัยแรก คือสมองที่อ่อนล้าจากการเรียนและการทำงานของคนที่ดื่มซุปไก่สกัดเป็นประจำทุกวันจะฟื้นตัวได้เร็วกว่าคนที่ไม่ดื่มซุปไก่สกัด ซึ่งผลลัพธ์เหล่านี้เกิดขึ้นหลังจากที่อาสาสมัครดื่มซุปไก่สกัดทุกวันติดต่อกันอย่างน้อย 4 สัปดาห์ คนส่วนใหญ่อาจไม่คุ้นหูกับแอนซูรีนและคาโนซีน แต่นักวิทยาศาสตร์ด้านโภชนาการรู้จักกันดีทั่วโลก เพราะแอนเซอรีนและคาโนซีน 2 ตัวนี้จัดเป็น strong antioxidant คือเป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระชั้นเลิศ อาจช่วยป้องกันภาวะความจำเสื่อม และช่วยปกป้องสมองของเราจากอนุมูลอิสระ ดังนั้นถ้าใครจะเตรียมตัวหรือเตรียมสมองให้พร้อมกับการต่อสู้กับความเครียด ควรดื่มซุปไก่สกัดทุกเช้า เราสามารถเลือกดื่มซุปไก่สกัดเป็นอีกทางเลือกที่หาซื้อได้ง่าย มีขายทุกห้างสรรพสินค้าและร้านสะดวกซื้อใกล้บ้านสำหรับเพื่อนๆที่มีคำถามเพิ่มเติม สามารถฝากข้อความไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วทีมงานของผมจะรวบรวมคำถามที่น่าสนใจ เพื่อให้ผมทำคลิปให้ความรู้ดีๆแบบนี้ให้กับเพื่อนๆ เพื่อได้เรียนรู้กันอีก แล้วพบกันคลิปถัดไป สวัสดีครับ